น้องสิงห์เราอยู่ที่ไหนคะ
เราอยู่ที่ ฉันไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะ ลุ่มแม่น้ำโขงนะคะ มีปลาเกี่ยวกับลุ่มแม่น้ำโขงเยอะแยะเลย เขาเขียนว่าลุ่มแม่น้ำโขงลูกเรารู้จักระบบนิเวศแม่น้ำโขงนะคะ เมื่อวานเราไปกินอะไรมาคะ ต้มยำปลาอะไรนะปลาจุ่มปลาเผาะใช่ไหมลูก นี่ปลาเผาะหน้าตาเป็นอย่างนี้เองปลาเผาะนะคะ ที่เราไปกินปลาจุ่มมาเมื่อวานอร่อยอร่อยนะคะ โอ
มีฟองด้ว้ยเต็มเลย
มีฟองด้วยเต็มเลยเดี๋ยวน้องสิ
อันนั้นอะไรอ่ะ
ปลาเผาะไงลูกปลาเผาะ
มีฟอง
อ๋อเขาใส่ออกซิเจนน้องสิงห์พาไปเที่ยวหน่อยพาไปเที่ยวหน่อย น้องสิงห์พาไปเที่ยว ไทเกอร์ <laughs> สนุกสนานเด็กๆไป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  ทำยังไงลูกโอ้เปิดไฟได้ด้วยเหรออ๋อเปิดไฟได้ด้วย ปลากดแก้วเหรอลูกอ๋อปลากดแก้วโอ้ตรงนี้นะคะเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะ ราคาผู้ใหญ่แค่30 บาทเองเด็กน้อยไม่ต้องเสียพี่ซี20 บาทนะคะ6 ขวบขึ้นไป20 บาท อ๋อมันทำไมลูกมันนอน
สีส้ม
อ๋อเขาชื่อปลาพรหมลูกปลาพรหมไหนดูสิปลาพรหมโอ้ตาสีส้มจริงด้วย โอ้ สวยจังปลาสีส้มปลาสีส้มอันนั้นปลาอะไรลูกปลาบ้าปลาบ้าเขาชื่อปลาบ้าลูก อันนี้ปลาบ้านะคะปลาบ้า เขาชื่อปลาบ้าลูกปลาบ้า นี่ไงโอ้เต็มเลย โอ้ปลาอะไรปลาอะไรไหนมันชื่อปลาอะไรนะลูก กดเลยค่ะกดเลย ปลาอะไรนะคะถามพี่ซีสิลูกแม่ก็ไม่ทราบเหมือนกันลูก นี่ปลาอะไรนะคะ อันนี้ปลาอะไรลูก ปลาตะเพียนหรือเปล่าแม่ก็ไม่รู้จัก โอ้โหเด็กๆสนุกสนานนะคะปลาเยอะแยะเลยเฮ้ยเหมือนปลาคาร์ฟเลยพี่ซีเอามันคือปลาคาร์ฟ แม่ว่าเธอเหมือนปลาคาร์ฟมันอยู่ในแม่น้ำโขงเลยพี่ซี จริงเหรอพี่ซี มันอยู่ในแม่น้ำโขงเลยเหรอจริงเหรอ
อุ้ยแม่
อันนี้ไม่น่าจะอยู่ในแม่น้ำโขงนะ
อะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
ปลาคาร์ฟ แม่ว่ามันเหมือนปลาคาร์ฟมันคือปลาคาร์ฟนี่เอง ที่บ้านน้องสิงห์ที่บ้านน้องสิงห์ก็มีป่ะเนี่ยที่บ้านน้องสิงห์มีตัวนี้เหมือนกันเลยเนี่ย นี่ใช่ไหมที่บ้านน้องสิงห์มีหางยาวอย่างนี้เลยคาบจักรพรรดิอย่างนี้เลย โอ
น้องสีไทย้ ไทยให้มาแม่
ได้ โอ้มีปลาบึกด้วยนะคะปลาบึกต้องไปตามหาดูปลาบึก ปลาอะไรลูกปลาขาวดำอ๋ออันนี้ปลาตะเพียนเผือก อ๋อปลาตะเพียนเผือกน่ารักจังเลย ตัวเล็กจิ๋ว อะไรในปลาบึกลูกปลาบึกอยู่ไหน อยากดูปลาบึกอ่ะ ไม่มีสัตว์ประหลาดลูกเดินไปดูซิแล้วมีอะไรอีกแล้ว โอ้มีนี่นะคะปลาเทพานะปลาเทพา ปลาโขงอู้สวยจังเลยอ่ะ ถ่ายกับปลาดุกอ่ะเนี่ย ไปดูข้างในดีกว่าปะมีตัวใหญ่อีก วิถีชีวิตชุมชนริมน้ำโขงนะคะดูเสื้อมีอะไรเอ่ยโอ้โหมีตัวใหญ่มากเลยสิงปลาบึกหรือเปล่าปลาบึกหรือเปล่าไปดูซิแล้ว เรามาดูนะคะว่ามีอะไรน่าสนใจที่นี่ติดแม่น้ำโขงนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีวัฒนธรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับแม่น้ำมากมายเลยนะ เดินไปดูซิทางออกตรงไหนเดี๋ยวเราจะเดินเข้าอุโมงค์กัน ดูเข้าอุโมงค์ปลากันดีกว่านี่ไงปลาบึกเจ๊ปลาบึกจริงด้วยโอ้นี่ไงปลาบึกน้องสิงโอ้โหปลาบึกของจริงตัวเป็นๆโอ้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้ ใหญ่สุดใหญ่สุด โอ้ใหญ่มากๆเลย โอ้ยปลาบึกตัวใหญ่มากเลยอ๋อเดินเข้าอุโมงค์นะคะในอุโมงค์มีอะไรคะ มีอะไรลูก โอ้โหอุโมงค์ มีอะไรเอ่ย นู่นไงมีปลาเต็มเลย อุ้ยนี่อะไรปลาตะเพียนเหรอสิ ปลาอะไรคะปลายี่สก มีอะไรอีกมีอะไรอีก <laughs> มีน้ำด้วยเหรอโอ้ น้องสิงอยู่ใต้น้ำเหรอเนี่ย ตัวอะไรคะ โอ้อย่าส่งเสียงดังอย่าส่งเสียงดัง เขามีป้ายอยู่ห้ามส่งเสียงดังนะคะ <laughs> นั่นไงโอ้นั่นไงอยู่ข้างบนนี่ปลาอะไรลูกข้างบน ปลาบึกเหรอคะมีทั้งปลาบึกมีปลาหลายอย่างไปแล้วไปแล้ว โอ้ อุโมงค์ปลานะคะ ปลาอยู่ข้างบน ตรงนู้นมีสะพานมิตรภาพ ไหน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  มาแล้ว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 ว้าวมาแล้ว มาแล้วโอ้เพลิดเพลินเพลิดเพลิน มาแล้วมาแล้ว ปลาบึกลูกปลาบึกเขาเรียกปลาบึกโอ้พี่ซีถ่ายรูปกับปลาตัวใหญ่โอ้ ตัวใหญ่กว่าพี่ซีอีกรักกันรักกันรักกัน รักกันสิรักกัน โอ้โหตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ใหญ่กว่าสิงโตกับไทเกอร์อีกโอ้โหมาแล้ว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  ตอนนี้นะคะมาเจอไดโนเสาร์นะคะ ไดโนเสาร์ เต็มไปหมดเลย ระวังมันกัดนะเซง <laughs> มันของปลอมเหรอ
ของปลอมของปลอม
อ๋อของปลอมวิซีบอกของจริงแม่ตกใจมาเลย
เนี่ยมันนิ่งไงมันนี่ไงแม่ตัวอย่าง
โอเค นี่นะคะศูนย์วิทยาศาสตร์นครพนมนะคะสนุกสนาน
จะถ่ายกับ
ถ่ายไดโนเสาร์โอเค <laughs> โอเคค่ะงั้นวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีนะคะ